เกมวันนี้เฮาจะมาเล่นเกม มีกางเกงซึมซับเซอร์เทนตี้โกเพน เพื่อผู้เข้าแข่งขันทุกคนใส่กางเกงซึมซับเซอร์เทนตี้โกเพน ตี้เทน้ำเจ็ดแก้ว ถอกน้ำเจ็ดแก้วลงไปในกางเกง แล้วหื้อทุกคนสวม ถ่ายแบบแอคชั่น พร้อมพร็อพหนึ่งชิ้น แล้วหื้อทุกคนจับฉลาก หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ อุ้ยแหม่ม ลำดับที่ 1 เย้ ลำดับที่ 2 คือป้าตุ๋ย ลำดับที่ 3 คือป้าพิมพ์ ลำดับที่ 4 คืออุ้ยเกี๋ยง เย้
จับฉลากได้ที่ 1 เดี๋ยวใส่ไปแล้วก็สบาย อู้ แสดงเป็นคนแรก ก็ตื่นเต้น
เย็นดีเว้ย ที่ว่าปุ๊บ ที่ไปไปไปเลย ใส่กางเกงแล้วอะ มาหื้อเลือกพร็อพว่ะ เพื่อไปอันแอคชั่นว่ะ ป้าตุ๋ยก็เลือกปืนนะกะ มันเหมาะดี
ส่วนกางเกงป้าก็ชอบขนาดเลย
เพราะมันซึมซับได้ดีมาก
มาแล้ว คนที่ 3
แล้วเปิ้นก็บอก เฮ้อ เฮ้อ นี่อย่างสักอย่างอะ ตี้เฮาแสดงออกได้เนี่ย เฮาก็บ่ฮู้จะเยียะหยัง เพราะทุกคนเปิ้นก็ทำไปหมด เฮาก็เลยว่าเอาฮ้องเพลง เดินโดเดดกเดก เปรียบมันนกกาละเวก ยังไม่มีคู่กะลา
ใค่เต้น เขาก็กั๋วเต้านั่นเนาะ หมอก 30 นี่จะบอกหมอกมันบิดไปบิดมา บิดไปบิดมา ใส่สั้นๆ เขาพอ ผ้าอ้อมนี่จึงดีแต๊นะ เคลื่อนไหวสนุกสบาย ใส่ได้ใส่ไปนอนเมื่อคืนน่ะ คันลุกอะ
ปวดฉี่ก็บ่กังวลเลย สบายมาก ก็อุ้ย มันดีแต๊ๆ แล้วเนี่ย ใส่สบาย
มันเหมาะกับคนตี้มีสูงอายุอะ เดินบ่ดีโกะกะหน้าโม ลุกยากนั่งยาก เฮาใส่ตั๋วนี้ไป มันมีความมั่นใจ๋ขนาดนั้นเจ้า
วะ โตโรโร เจ็ดแก้ว เหนี่ยวเข้าไปถึงเจ็ดแก้วนี่ ใส่แล้วสบายเน่อ ลองผ่อเต๊อะ ใผบ่ลองบ่ฮู้ ต้องลอง
กางเกงซึมซับเซอร์เทนตี้ ซับดีแห้งสบาย มั่นใจเอาอยู่ทุกสถานการณ์ ให้เรากลับมาใช้ชีวิตอย่างแฮปปี้ ครั้ง
เล็กซึมรัวละเฮ้
เฮ้ย จบเสียที
หลังก็จะหัก เฮ้ย
โอ้ย ไปเหนื่อย ก็ม่วนดี
ขอบคุณเซอร์เทนตี้เจ้า ตี้ทำหื้อป้าสนุกสนานในวันนี้นะเจ้า
กิจกรรมวันนี้ก็ม่วน ข้าวก็ได้กิ๋น ม่วนก็ม่วน เต้นก็เฮาเต้นบ่ได้นั่นเนาะ คนเต้นได้เฮาจะเต้น เออ พอ